ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กด subscribe นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะผมกดไลค์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับผม อ่าแล้ววันนี้นะฮะเราก็จะมาแจก mod กันนะฮะเป็น mod เฟอร์นิเจอร์นะฮะที่เห็นข้างหน้านี่คือตู้เฟอร์นิเจอร์นะ เครื่องผลิตเฟอร์นิเจอร์นะฮะคือนี่นะฮะวิธีการ craft ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะได้เครื่องนี้มานะฮะแล้วเราก็กด trade นะฮะ แล้วก็รอสักแป๊บนึงนะ อ่าขึ้นมาแล้วนะฮะส่วนนี่นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวแรกเหมือนแบงก์อะไรสักอย่างนะฮะ หรืออะไรไม่รู้เอาไว้สำหรับแลกเฟอร์นิเจอร์นะฮะก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้เฟอร์นิเจอร์มานะถ้าเราแลกอันนี้เสร็จแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะรีวิวเลยนะฮะเราก็จะเดี๋ยวผมจะไปเอาที่ spawn แล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเอาบล็อกอีกอันนึงแล้วกัน อ่ะก็จะประมาณนี้นะฮะ ฝนตกเดี๋ยวขอปรับฝนแป๊บนึงนะฮะ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยฮะเดี๋ยวเรามาวางกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำกำ อ่ากำแพงก่อนนะเดี๋ยวมาวางแรกกันฮะ ตัวนี้เป็นตัวชั้นนะฮะเดี๋ยว เพิ่มอีกสองอันอ่ะโอเคนี่ฮะก็จะประมาณนี้นะ คือตัวข้อดีของมอดนี้นะคือมันจะ สามารถวางของได้นะฮะ วางแบบใช้เฟอร์นิเจอร์ที่วางนะฮะ มันสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ซ้อนกันได้ฮะ เป็นแบบ เดี๋ยวลองโต๊ะอันนี้ก่อนนะกับ อันนี้ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ขึ้นนะ อ๋อเครื่องผมช้านะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้นะฮะ เป็นประมาณนี้ อ่ะโอเค เก็บก่อนไม่งั้นมันจะแหลกนะถ้าเราทิ้งตัวอันที่พังเอาไว้นะฮะ นี่นะนี่มันจะดันอย่างนี้เลยนะฮะ เห็นนะเดี๋ยวเราปึ๊บ ปึ๊บเนี่ยนะฮะเราต้องดันตัวให้มันเข้ากันมันก็จะสามารถวางบนนั้นได้นะฮะ ซึ่ง ก็เป็นอะไรที่ดีอยู่นะ แต่อันนี้ เออไม่น่าจะทำได้นะ ผมก็เพิ่งเล่นเหมือนกันนะฮะผมโหลดมาก็เล่นเลยนะ วางกำแพงต่อนะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอายาวๆไปเลย อ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะ อ่ามาอย่างต่อไปฮะเป็นตู้นะ ปึ๊บนี่เป็นตู้วางของนะฮะหรือวางทีวีเนี่ยนะฮะ อ่าตู้ต่อไปฮะเป็น อ่าตู้วางทีวีเหมือนกันนะแล้วก็นี่ตู้หนังสือนะตู้เก็บของนะนะฮะ อ่าก็จะประมาณนี้เนาะ มันจะเอานี่วางปึ๊บนี่นะมันวางได้ทุกหลายอันนะบางอันมันก็วางไม่ได้นะแต่บางมันส่วนใหญ่วางได้หมดนะฮะ นี่นะฮะอ่ะงั้นเอาอันต่อไปมาแล้วกันนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลาเยอะนะ เออ อะไรเนี่ย อ่ะไปต่อฮะ สองเมื่อกี้ถึงเลย อ่านี้เนาะ ไปต่อฮะถึงปึ๊บแล้วก็เก้าอี้โคมไฟเก้าอี้สูงแล้วก็โซฟานะฮะอ่าประมาณนี้เนาะ อ่านี่นะฮะประมาณนี้เลย ผมว่าผมไม่ทำกำแพงแล้วก็วางเลยแล้วกันนะฮะอ่านี่ก็เหมือนกันนะฮะ นี่นะ ก็ตัวนี้เป็นเครื่องดนตรีรุ่นเก่านะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโต๊ะนะฮะโต๊ะแบบ ดีไซน์แบบ แปลกหน่อยนะแล้วก็เก้าอี้นะฮะตัวนี้เป็นเก้าอี้เล่นคอมพิวเตอร์เนาะ นะฮะ นี่นะมัน เป็นล้อนะฮะมันก็เลยใส่ได้เนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นโคมไฟนะ วางไม่ได้นะมันต้องนี่วางเออนี่อย่างนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นเก้าอี้สูงเนาะ เก้าอี้บาร์หรืออะไรสักอย่างแล้วก็นี่โซฟาฮะ นั่งได้เหมือนกันนะฮะ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยอ่ามอดนี้ก็ใช้ได้หลายอย่างอยู่นะฮะ อ่าไปกันต่อไปเลยแล้วกัน อ่าแถวไหนแล้วเนี่ยแถวสองนะฮะ เอาเป็นนี้เนาะปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่าแล้วก็ประมาณนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาวางกันเลย ปึ๊บนี่นะเป็นตู้แบบยาวๆเนาะแล้วก็นี่เป็นเหมือนเก้าอี้สามตัวเนาะ แล้วก็อันนี้เอาวางไว้ไหนดีอันนี้แล้วกัน ปึ๊บวางปั๊บ ปึ๊บเกมเหรอโอ้โหมันคือเกมนะแล้วก็นี่ลูกโลกนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงต้น อะไรสักอย่างแต่ผมคิดว่ามันเป็นบอนไซนะ ปึ๊บ นี่ประมาณนี้สวยเลยนะเนี่ย สำหรับตกแต่งบ้านได้นะ สำหรับใครที่เล่นแบบเอาชีวิตก็เล่นได้นะ อ่า นี่นะฮะ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็นี่ เอา เดี๋ยวผมเอาอันนี้วางด้วยเลยจะได้แบบ เออ นี่ อืม ต้นไม้อะไรอยู่ข้างในวะเนี่ย อ่า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวพัดลมนะฮะ เดี๋ยวผมจะวาง จะทำอันนี้ก่อนผนัง เหมือนเพดานเนาะ ให้มันเหมือนเพดานนะฮะ วางผิด อ่า ประมาณนี้นะฮะ เราก็จะวางนะ มันก็จะหมุนหมุนเองได้นะ เนี่ย หมุนไปเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวอย่างต่อไปเลยนะฮะ ไปเรื่อยๆเลยฮะ อันนี้เป็นตอนถึงอันนี้เนาะ ถึงอันนี้เนาะฮะ เราก็ใช้อันนี้เนาะ เป็นตัวโต๊ะ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ไฟแขวนเนาะ เราใช้ไฟแขวนก่อนดีกว่า เรามีอันนี้เพดานแล้วเนาะ ปึ๊บ นี่ ประมาณนี้ฮะคุณผู้ชม ก็ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นได้อยู่นะ แล้วก็อ่ะต่อต่อไปเลยนะฮะ เป็นนี่เหมือนกันนะโต๊ะนะ แล้วก็เดี๋ยววางอันนี้แล้วกัน ปึ๊บ นี่ ก็วางอันอื่นได้ไหมเนี่ย วางทีวีได้ไหมเนี่ย ลองเลยดิ ปึ๊บ นี่ วางทีวีได้นะฮะ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ นี่เป็นตู้ยาวเนาะ ตู้ เออ นี่ทีวี แล้วก็วาง อันนี้การเครื่องเล่นนะฮะ แล้วก็เป็นอะไรดีเนี่ย เออ แล้วก็เป็น อันนี้ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ ปึ๊บ อ่า ผมอ่านไม่ค่อยออก ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ เออ แต่มันก็ตกแต่งได้เลยนะ เอาละครับ ไปอย่างต่อไปกันเลยฮะ อันต่อไปนะครับ เป็นโต๊ะเนาะ โต๊ะนี้นะฮะ ใช้วางทีวีได้ไหม ปึ๊บ ดัน อ่ะ อ่ะ วางอันนี้ได้แต่วางทีวีไม่ได้นะฮะ ไม่ทน อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ เอานะฮะ เราต้องเก็บด้วยนะฮะ ไม่งั้นจะแหลกนะ เอาละฮะ ไปอย่างต่อไปเลยฮะ ชั้นแล้วก็อันนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะ ก็จะนี่ อันนี้เป็นชั้นเนาะ เป็นชั้นแบบสูงๆนะฮะ แล้วก็ใส่ปึ๊บ อ่ะ ลำโพงเหรอ เฮ้ย ทำไมเครื่องเล่นมันใหญ่จังเลย อ่ะละฮะ ไปฮะ แก้วฮะ แก้วนะ ปึ๊บ แก้ว ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยฮะ แล้วตัวนี้ก็เป็นเก้าอี้นะฮะ นั่งได้นะ แล้วก็ต่อไปเลยนะฮะ เป็นชั้นเนาะ นี่นะ เป็นชั้นไม้นะฮะ นี่ อันนี้ก็เป็นแบบอันนี้เนาะ คอมวางได้ไหม ปึ๊บ วางคอมไม่ได้นะฮะ ไปต่อเลยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นชั้นนะ เป็นชั้นสีขาวนะ วางแก้วให้ อืม นี่ วางแก้วอีกเหรอ อันนี้เป็นชั้นเก็บแก้วนะฮะ ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อีก ใส่อะไร นี่ อ่ะ พอแค่นี้นะฮะ เล่นนาน อ่ะฮะ ไปต่อฮะ หมดแล้วไหมเนี่ย หมดแล้วนะฮะ ก็เอาอันที่เหลือเลยนะฮะ อ่ะ เมื่อกี้เราไม่ได้วางคอมให้ดูเนาะฮะ ส่วนตัวคอมมันจะมีโต๊ะใช่ไหม นี่ไง มันมีโต๊ะอีกโต๊ะนึงฮะ ที่วางคอมได้นะฮะ อ่ะ เป็ดๆ แล้วก็ อันนี้ แล้วก็โซฟานะฮะ แล้วก็อะไรเนี่ย เครื่องเล่นนะ ปั๊บ อ่ะ ผมกดออกนะ อ่ะนะฮะ เราวาง อันนี้ก็เป็นเป็ดเนาะ เป็นหัวเขียวนะฮะ แล้วก็โซฟานะฮะ เป็นประมาณนี้นะ โซฟาวางอะไรได้ไหมเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ วางไม่ได้นะฮะ มันวางไม่ได้เนาะ อ่ะ งั้นอันต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ นี่ นั่งได้ทุกอันนะ แล้วก็เป็นโต๊ะคอมนะฮะ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะคอมนะ ก็วางคอมไปครับ มันก็ปึ๊บ นี่ แฮกเกอร์อยู่นะฮะ อ่านะฮะ รุ่นเก่าอยู่นะ อ่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะฮะ แล้วก็เหลืออะไร อันนี้เนาะ ปึ๊บ วางไปฮะ อ่า ประมาณนี้เลยนะฮะ วางเป็ดตัวนึงอ่ะ นี่ฮะ ประมาณนี้ฮะ อ่านะฮะ พอเป็นประมาณนี้เลยนะ นี่ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ มันสามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ แต่ว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เปลี่ยนสีได้เนี่ยก็จะมีประมาณสักสามอันเนาะ ประมาณ สามสี่ อันนะฮะ ที่สามารถเปลี่ยนสีได้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองนะฮะ เอาประมาณแค่นี้แล้วกันเนาะ สีเนาะ อ่ะ ตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้นะ ใช่ป่ะเนี่ย อ่ะ เอ๊ะมันใช้ไงเนี่ย สักครู่นะฮะ อ่าแล้วก็กด Open ได้นะ Open คือเปิดนะฮะ คือมันจะเปิดมันเก็บของได้ นี่ไง D Y E นะฮะ อ่านว่าอะไรไม่รู้นะ ก็จะ เปลี่ยนสีได้เนาะ อ่า แล้วก็อันนี้เปลี่ยนสีไม่ได้ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้เหมือนกันนะฮะ เปลี่ยนได้ไหม อันเนี้ย ก็พัดลมเปลี่ยนได้ไหม ไม่ได้เนาะ อ่ะต่อไป อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้ฮะ อันนี้ก็ เปลี่ยนไม่ได้มั้งเนี่ย อ่ะต่อไปฮะ ย่อ ลองย่อดู ย่อก็ไม่ได้เนาะ อ่ะไปต่อฮะ ปึ๊บ นี่ อันนี้เปลี่ยนได้ เมื่อกี้ได้กี่อย่างแล้วเนี่ย สองนะฮะ อันนี้อันที่สองเนาะ ที่เปลี่ยนสีได้นะฮะ อ่ะสีน้ำตาลแล้วกันโทนนี้ ก็ ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็เปลี่ยนสีได้ก็เป็น สามเนาะ สามอันแล้วนะฮะที่เปลี่ยนสีได้เนาะ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้เนาะ อืม เปลี่ยนไม่ได้ นะฮะ อืม อืม เปลี่ยนไม่ได้นะฮะ อ่าไปต่อเลยฮะ อันนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ยังไม่ได้นะ ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ เออ ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้นะฮะ อ่ะฮะ ก็ ประมาณนี้เนาะ ก็มีสามอันเนาะที่เปลี่ยนสีได้นะฮะ ประมาณแค่สามอันเนาะ แล้วก็ อ่า ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากจะดาวน์โหลดนะฮะ ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะฮะ แล้วก็วิธีการลงเนี่ยก็อยู่ ท้ายคลิปนะครับผมก็ ดูกันได้นะฮะ วิธีการลงนะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเรามาสอนวิธีการโหลดก่อนนะฮะ วิธีการโหลดนะฮะ คุณก็เข้ามาในลิงก์นะ ลิงก์ก็จะเข้ามาในหน้านี้นะ แล้วก็เลื่อนลงนะฮะ เลื่อนลงไปนะฮะ นี่นะฮะ ก็จะเจอคำว่าดาวน์โหลดเนาะ แล้วก็ลิงก์ด้านล่างนะฮะ นี่นะ ตัวสีเขียวนะฮะ กดเข้าไปฮะ ปึ๊บ แล้วมันก็จะเข้ามาในหน้านี้ก็กดลิงก์สีเขียวเข้าอีกทีนึงนะ เนี่ย ลิงก์นี้เข้าทีนึง ปึ๊บ ก็จะมาหน้านี้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เราโหลดสักครู่นะฮะ อ่า ก็จะประมาณนี้ฮะ ส่วนวิธีการกดเราก็กดคำว่าด้านล่างสีดำๆนะฮะ ปกติมันจะขึ้นเป็นแบบ อ่า ขึ้นเป็นแบบด้านข้างที่ผมทำรูปขึ้นไว้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้ามาในอยู่ในนะฮะ อ่า MediaFire เนาะ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปนะฮะผม ปึ๊บนะ แล้วเราก็รอมันโหลดเสร็จเนาะ แล้วมันก็ไฟล์เล็กนะฮะ มีแค่ขนาดแค่หนึ่ง เอ็ม บี เนาะ อ่ะ มาดูวิธีการลงกันนะฮะ ส่วนวิธีการลงเนี่ยเราก็ผมจะใช้เป็น Extract File อาร์ แซด นะ แล้วก็เข้าไปนะฮะ อ่า มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดเนาะ ให้เราเข้าไปที่เก็บข้อมูลภายในนะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะ อ่า แล้วก็นี่นะไฟล์ด้านบนนะฮะ ตัวนี้นะ นี่นะฮะ แล้วเราก็กดไปที่เพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็แตกไฟล์ไปที่นะฮะ นะ กดไปเลยนะฮะ เราก็จะแตกไฟล์เนาะ แล้วกดตกลงนะฮะ อ่า แล้วก็รอสักครู่นะฮะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะฮะ อ่า สำหรับใครที่เห็นมันเป็นแบบนี้นะ เราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัว B แล้วก็ตัว R นะฮะ นี่นะ เราต้องดูกดดูชื่อนะ กดคำว่าเปลี่ยนชื่อนะฮะ อ่า เมื่อกี้อันนี้เป็นตัว B เนาะ เราก็เข้าไปในเกมนะฮะ แล้วก็อันนี้แล้วก็ B อันนี้นะฮะ แพ็กอะไรนะฮะ อ่า แล้วก็อันที่สองฮะ นี่นะ ใครที่ไม่ทันนะฮะ อันนี้ประมาณนี้นะ แล้วก็กดย้ายไปที่นะฮะ แล้วก็เกมนะฮะ อันนี้นะ แล้วก็ Resource Pack นะฮะ นี่นะ อันนี้ Resource Pack นะครับผม อ่า แล้วก็กดวางเนาะ แล้วก็จะเสร็จนะฮะ แล้วก็กดเข้าได้เลยนะครับผม